Whoa, guess what? Another game over. I got burned, but you're the real loser. I don't know why.
พบกับรายการ PJAMESCH Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกเกม เซิร์ฟน่าจะเป็นเซิร์ฟเถื่อนนะครับ เป็นเซิร์ฟจีนนะครับ เกมเถื่อนของจีนครับ ก็ เซิร์ฟปกติก็มีนะครับ เป็นภาษาไทยนะครับนั่นแหละครับ อันนี้มัน โกงเพชรให้นะครับ ก็ติดตั้งตัวเกมไปตามปกตินะครับ น่าจะเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วก็เข้าเล่นเกมเลยนะครับ จะตัดไปตอนที่เข้าเกมเลยนะครับ เข้ามาก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ มันจะโหลด อีกรอบหนึ่งนะครับ รอบนี้นะครับ สมัครก็ง่ายๆนะครับ ไม่ยากนะครับ มันจะขึ้นมาหน้านี้นะครับถ้าคนที่เข้ามาครั้งแรกนะครับ ให้กด ไปที่ปุ่มสีเหลืองครับ มันก็จะสมัครให้นะครับ ผมจะขึ้นภาพให้นะครับ ให้กดปั๊บมันจะกดปั๊บนะครับ มันจะขึ้นให้ใส่รหัส ใส่แล้วมันจะเป็น สมัครให้เลยนะครับ ก็เข้าไปเล่นเลยนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วกดปุ่มสีเหลืองอีกครั้งหนึ่งนะครับ รอนะครับ มันก็จะเข้าได้แล้วนะครับ นี่นะครับ มันก็เล่นไป ไม่ต้องไปเล่นนะครับ เข้ามาที่นี่ครับ นกคาบจดหมายเนี่ยครับ มันก็กดรับไปเลยนะครับ มันก็จะได้มานะครับ ได้จริงนะครับ นี่นะครับ ใช้ได้จริงนะครับ นี่นะครับ ผมก็ซูมไปเยอะแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ นะครับ ก็มาลองกันเล่นกันเลยนะครับ เข้ามาแรกมันก็จะสอนให้ทุกอย่างนะครับ จะทับเอาเองเลยนะครับ การต่อสู้เป็น turn-based นะครับ เป็น สับการต่อสู้นะครับนี่นะครับ ชนะแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนด้วยนะครับ
Bring back the summer.